ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยงานอีเวนต์ของผมอยู่กับผมแทน CardReviver นะครับ แล้วคลิปนี้ผมก็จะมาเก็บบรรยากาศงานอีเวนต์นะครับ งานอีเวนต์ NIPPON HAKU BANGKOK ปี 2022 นะฮะ เป็นงานอีเวนต์การ์ดเกมแล้วเราขอมาอีเวนต์งานญี่ปุ่นหน่อยละกัน <laughs> ทีนี้ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานที่หน้าจัดงานแล้วฮะนี่ หน้าหอประชุมอะไรสักอย่าง ลืมละ โอเคตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลยนะครับเข้างานนะครับ
ขออนุญาตตรวจกระเป๋าหน่อยครับ
อ๋อได้ครับ
เปิดเลยครับ
อ๋อต้องตรวจนะฮะเนี่ย มีพาสครับแล้วก็หมวก
ครับเชิญครับขอบคุณครับ
อ๋อขอโทษครับ ตายแล้วเดินชนคนครับ อะไรเนี่ย เยี่ยมเลยเปิดมาก็ชนคนแล้วนี่อะไรเนี่ย สินเชื่อส่วนบุคคล ในซองคืออะไรวะประกันเลยเนี่ย เออช่างมันเถอะ โอเคตอนนี้เราเข้ามากันแล้ว เรียกได้ว่า เข้างานนี้ครับนี่คุมเข้มเลยสบายใจได้ผมบอกได้เลยว่าคุมเข้ม โดนตรวจกระเป๋าเลย ดีละที่ตรวจ เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของท่านดีละดีละ ไปดูงานต่อ อันนี้ก็น่าจะเป็น โซนบริษัทมั้งน่าจะเป็นจุดหางานญี่ปุ่นนะแล้วแบบว่าโอ้ เดี๋ยวนะ ภาษาไทย สวัสดีค่ะเหรอเมื่อกี้กูได้ยินภาษาสวัสดีค่ะชัดแจ๋วเลย ไปต่อกัน และ ซูชิโร่ ฮะ ซูชิเหรอ ซูชิโร่ ดูไปสักหน่อยแล้วกันโอเคก็คงไปโซนหางานนั่นแหละ อันนี้เรามาอีกโซนนึงแล้วนี่ อะไรงานแนะแนวศึกษาจากญี่ปุ่น ไป เดี๋ยวเดินดูเลยมหาลัยต่างๆนั่นน่า ดูมหาลัยก็ มีสอนการเป็น duelist บ้างไหมเนี่ย พูดอะไรของกูวะเนี่ย ว้าวสาวชุดกิโมโนน่ารักชะมัดเลย ไปเก็บรอบๆกันต่อเลย ครับแล้วนี้ก็จบไปกับโซนข้างหลังนี้น่าจะเป็นโซนที่แบบว่าหางานแล้วก็ ศึกษาต่อนะฮะก็คือใครจะไปต่อที่ญี่ปุ่นก็คือมาโซนนี้นะฮะ ก็จบกันไปโซนนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปตรงข้างหลังด้วยกันข้างหลังกล้องผมเนี่ย มันน่าจะเป็นอีเวนต์เนี่ยละพวกคอสเพย์อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง แน่นอนกูจะเซลฟี่กันซอยกระจุยเลยไปเราไปดูกันดีกว่าไป มาอีกโซนหนึ่งเลย มีบูธคอสเพย์ ว้าวคอมเมนต์เลยดู รีไวท์ คือพูดแหมเปิดมากูจะรีไวท์แต่ ขอบอกเลยแล้วกันรีไวท์อ่ะเอาจริงๆนะ ตอนเริ่มเรื่องอ่ะชอบอยู่นะ แต่ตอนจบนี่ห่วยมากเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเรียกว่าเหี้ยอะไรไม่รู้เลยดีกว่า มา โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูงานต่อเลยเย้ นะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นี่คนเยอะมากเลยฮะบรรยากาศตอนนี้ที่ว่าผมมาเนี่ยอันนี้ผมถ่ายวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่วะ4มั้ง เออใช่วันอาทิตย์ที่4 กันยายนไอ้เหี้ยโอ้โหกู ทำงานจนลืมวันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะข้างหลัง โอ้ย อิโมจิตัวเฟซบุ๊กบอกว่า เหี้ยใช่วะ ไอ้ตัวสติกเกอร์เฟซบุ๊กอะ เหี้ยแค่ ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็มาว่ะ ดูดิ ดูดิเหี้ยแค่ โอเคกูยอมใจเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อกันไป เฮ้ยอันนี้ทัวร์ข้างหลังนี่ทัวร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย มินิ เออว่ะไองานนิปปอนนี่มีครบจริงๆฮะไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่อง งานแล้วก็เรื่องเที่ยวอาหารเฮ้ยครบจริง เช้าเลยวะ มีสาวกิโมโนด้วยวะ โอเคไปถ่ายกันยาวๆ ไป เฮ้ยแม่งไงเดินเล่นไปเล่นมา ได้เฉยเลย <laughs> ไอ้ กูจะเก็บตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย แต่ ไอ้พูดถึงเที่ยวญี่ปุ่นนี่น่าจะแพงนะน่าจะแพงอยู่มั้งมันต้องเตรียมตังค์เท่าไหร่วะ นะท่านไม่รู้ ไม่ได้มาแล้วเนี่ยยื่นมาให้เลยกูก็รับสิวะ แต่ญี่ปุ่นก็น่าสนใจนะไอ้เหี้ย เอาจริง ไม่สนใจได้ไงไอ้เหี้ยยูกิก็ผลิตที่ญี่ปุ่นนะไม่สนก็เหี้ยละ โอเคฮะเดี๋ยว โอเคเราก็เห็นมาหลายส่วนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโซนขายหรือว่า โซนที่ จัดหางานหรือก็โซนมหาลัยอะไรเงี้ยที่ว่าใครจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็คือผ่านมาทุกโซนแล้วแล้วโซนของกินก็ผ่านไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตสักแป๊บนึงนะขอไปกดตังค์ก่อนชิบหายเดี๋ยวตัดซีนนี้แป๊บนึงเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนกูไม่ไหวแล้ว โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคกดตังค์แล้วมาเรียบโอเคไปกดตังค์มาแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ยโอ้ยเหนื่อย หนีไปกดตังค์ อะไรวะเนี่ยมางานเดินงานอย่างเท่ไอ้เหี้ยสึกลืมกดตังค์ไม่งเอ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย คนบ้าอะไรวะเดินเดินเข้างานอย่างเท่สึกลืมกดตังค์ โอ้โหชีวิต เปล่าอัดวิดีโออยู่ครับเดี๋
อ๋อไม่ได้มานานฝากเข้ามาบูธนี้หน่อยได้ไหม
ยวนะครับ
ฝากบูธมหาลัยสยามด้วยนะคะ
มหาลัยสยาม ได้ครับ เดี๋ยว บูธมหาลัยสยามนะฮะใครสนใจก็ไปเรียนได้นะฮะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ ครับผม ใครสนใจญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง นะฮะ มหาลัยนี้มีเกี่ยวกับญี่ปุ่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะมหาลัยเกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วก็ทางมหาลัยเราอะค่ะถ้าสมมติว่าสอบเอ็นก่อนเข้ามหาลัยอะสามารถเทียบชั้นได้ด้วยนะถ้าสอบ
ว้า
N4 มาได้อะสามารถเข้าแบบว่าปี2ได้เลย
ว โอ
แล้วก็ถ้าเกิด้สอบเอ็นเนี่ยก็จะมีส่วนลดค่าเทอมด้วย
อืม
ใช่แล้วก็จะมีทุนให้ไปเรียนญี่ปุ่นอะทุกคนเลยภายใน4 ปี
โอเค
ถ้าเกิดใครเก่งมากก็อาจจะได้ไปเร็วไปเรียนเร็วกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
แล้วก็ส่วนอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็อยู่กันแบบว่าเป็นครอบครัวมากๆขอบคุณนะคะ
อืม โอเคครับโอเคขอบคุณครับผม มหาลัยสยามนะครับผมใครสนใจญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นช่องทางหนึ่งใครสนใจ นะฮะโอเค ไอ้สรุปว่ากูได้ฟาร์มของยังเนี่ยกูยังไม่ได้ฟาร์มเลยนี่ นะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป ตะลุยงานอีเวนต์ NIPPON HAKU BANGKOK 2020 นะฮะ ที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tan CardReviver ด้วยนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรืออยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย และถ้าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราก็ไปที่ Facebook Fanpage Tan CardReviver นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัว กลับก่อนนะฮะพอดี ผมคงอยู่ไม่ถึงหรอกครับเพราะว่า บ้านอยู่ต่างจังหวัดต้องรีบกลับมืดเดี๋ยวกลับไม่ได้เดี๋ยวทารถปิด <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ